สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ ในการเลี่ยมเหรียญนะครับ กับผ้ายันต์ไว้ในชิ้นงานเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะออกแบบนะครับ ขนาดเท่ากันกับผ้ายันต์นะครับ แล้วก็ติดฝาหน้าใส่กับแกนกลางไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำผ้ายันต์นะครับ มาวางครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญนะครับ ผมก็จะออกแบบให้เท่ากันนะครับ กับหน้าจอนะครับ แล้วก็จับแกนแบบนี้นะครับ นำมาวางปึ๊บ ลักษณะตรงกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาฝาอีกด้านหนึ่งอันหนึ่งนะครับ มาวางเล็งให้ตรงนะครับ หนีบไว้นะครับ หนีบแล้วก็เล็งนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเหรียญจะไม่หลุดนะครับ เพราะเหรียญนะครับ จะเท่ากันกับฝาหน้านะครับ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ เหรียญจะเข้าเท่ากันนะครับ เหรียญจะเท่านะครับ จะไม่หลุดนะครับ เรานำมาวางเล็งแบบนี้นะครับ มันจะบังคับในตัวนะครับ มันจะบังคับในตัว แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เดินน้ำยาได้เลยนะครับ โอเคครับ